สวัสดีครับ วันนี้นะขวัญจะพาไปเปลี่ยนไกด์วงในนะครับ หลายคนคงอาจจะยังไม่รู้ว่าไกด์วงในสามารถเปลี่ยนหรือซ่อมแซมได้ และวิธีการเปลี่ยนหรือซ่อมแซมก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยการนำไม้บรรทัดมาวัดขอบวงในไกด์นะครับ ว่าขนาดความกว้างเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ เมื่อเราได้ขนาดวงในของไกด์แล้ว เราก็ไปสั่งวงในไกด์มาเปลี่ยนสำหรับวงในไกด์หาซื้อได้ไม่ยากตามแอปออนไลน์นะครับ มีขายนะ จากนั้นเลือกวงในไกด์ที่ขนาดพอดีกับไกด์ที่เราวัดเอาไว้เมื่อกี้นำไปเทียบและทดลองใส่นำกระดาษทรายพันใส่ตะเกียบ ยัดใส่ในวงไกด์แล้วขัด จากนั้นประกอบชุดวงในไกด์ ค่อยๆ ปรับให้มันพอดี อย่าบีบแรงนะ ไม่งั้นมันอาจจะแตกได้ วิธีทากาวร้อนนำกาวร้อนมาเทใส่ภาชนะ จากนั้นใช้วัสดุเล็กๆแหลมๆนะครับของผมก็จะใช้เป็นเข็มนะนำไปจิ้มกาวร้อนแล้วนำไปจิ้มตรงขอบวงในไกด์นะครับ กาวมันก็จะวิ่งไปตามขอบเลยนะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยนำกลับไปใช้ได้เหมือนเดิม